สวัสดีครับ ที่นี่เจริญแอร์ Channel ช่องเพื่อสาระความรู้และความบันเทิงเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับแอร์บ้านนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาดูงานเปลี่ยนคอล์ยเย็นนะครับ เปลี่ยนจากคอล์ยเย็นแบบแขวนครับ มาเป็น wall type ที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าหนูเข้าไปกัดโอ้โห คอล์ยเย็นแบบแขวนนี่คือมันมีพื้นที่เยอะครับ เข้าไปทำรังเต็มเลยครับผมกัดโอ้โหเละเทะหมดเลยครับ แอร์ก็ไม่เก่านะครับแอร์ประมาณ2ปีครับเป็นมิตซูสลิมขนาด 24,000 BTU นะครับ ตรงนี้พอดีของเขาเนี่ยเป็น ห้องทำขนมนะครับทำขนมทำอาหารโอ้โหหนูบานเลยครับ กัดโอ้โหชุดควบคุมชุดไฟเละหมดเลยครับ แล้วก็ตัวเขาเรียกอะไรอ่ะจะบอกว่ายังไงตัวกายภาพของตัวแอร์แขวนเนี่ยผมให้ดูอยู่เนี่ย คือโอ้โห ไปอยู่ในโบก็ได้ครับโบนี่ก็คือเนี่ยตรงเนี้ย อยู่ในถาดน้ำทิ้งก็ได้เพราะว่าลักษณะของแอร์แขวนเนี่ยนะครับมันจะแบนๆใหญ่ๆหน่อยอย่างเงี้ยฮะ โอ้โห เข้าไปอยู่สบายครับไปนอนทำรังกันอะไรกันกัดนู่นกัดนี่เป็นธรรมชาติของเขาเลย แล้วถ้าเราสมมติเราซ่อมนะครับซ่อมเปลี่ยนชุดเฟิงชุดไฟแต่ใช้ตัวเดิมนะเขาก็มาอีก เพราะลักษณะของตัวแขวนเนี่ยจะเป็นลักษณะเนี่ยครับพื้นที่ก็จะเยอะหน่อย อันนี้คือจะถอดแอร์เก่าออกก็คือตัวแขวนเนี่ยครับ เพราะว่างานเปลี่ยนอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้ผมว่ามันไม่จบเลยครับ เสียค่าซ่อมแล้วก็วันหลังก็มันก็มาอีกเหมือนเดิมครับเปลี่ยนเป็นแบบ wall type ดีกว่าคือติดผนัง คือแบบติดผนังในการออกแบบเนี่ย คือพื้นที่ในการที่ให้หนูเข้ามาอยู่เนี่ยจะน้อยหน่อยคือน้อยเลยครับน้อยเลยหายไปประมาณ 70% เลยแหละเอาอย่างนี้แล้วกัน คือเขา หาพื้นที่เข้าไปอยู่ยากอะครับเพราะมันจะเล็กกว่าเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าเอาไอ้ตัว wall type มาติดแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเป็นแขวนจะเป็นยังไงครับมันจะใหญ่ โอ้ทีนี้เขาอยู่สบายครับ อันนี้กำลังตัดตัวเก่าลงทำงานค่อนข้างยากนิดนึงครับ เพราะว่าพื้นที่ติดก็เนี่ยนะครับเป็นเหล็กด้วย เป็นเหล็กช่างตอนแรกที่เขามาติดเขาก็เลยดูเป็นตัวแขวนให้ ซึ่งจริงๆเขาก็ หาพื้นที่ติด wall type ค่อนข้างยากครับ แต่จริงติดได้ครับติดได้ครับใช้ฝีมือนิดหน่อย
ใส่ซาก
เนี่ยให้ดูเลย
ดูนี่ดูที่หนูมันกัด
โอ้โห
นี่ สายไฟขาดมาเลยดู
นี่ฮะ กัดเละหมดเลยครับ
เห็นไหม
ขาดหมดครับ
สายขาดหมดเลย
เดี๋ยวทอดครับ
ถูที่นี่
เนี่ยดูว่าโอ้โห นี่เศษซากอารยธรรมครับลากเข้าไปกินครับเอาเข้าอยู่ข้างในครับโอ้โหทำเป็นรังเลย
นี่เราคนเลย เดี๋ยวจะเพิ่ง
กำลังถอดครับเอาตัวเก่าออกก่อน เนี่ยครับพื้นที่มันเยอะตัวมันใหญ่ครับแอร์แขวนลักษณะนี้ปกติก็ติดตามออฟฟิศอย่างเงี้ยครับ
ไม่กลางอ่ะผมเพิ่งรถใหม่
อันนี้กำลังยึดเพจตัวแขวนครับ
ไม่ได้ใช่ไหม ผมว่านี่
ยากหน่อยครับ เพราะพื้นที่มันจะเป็นเหล็กช่องๆอะครับเป็นผนังกระเบื้องบางๆครับ อันนี้ wall type ตัวใหม่ครับเป็น wall type เลยครับอันนี้คือเป็น wall type เนี่ยมัน พื้นที่ของหนูเนี่ยหรือของอะไรจะเข้าไปอยู่มันค่อนข้างยากหน่อยครับมันน้อยครับพื้นที่มันจะน้อยหน่อย คือเขาจะไปอยู่ยากหน่อย ดีกว่าครับ โดยการออกแบบนะเขาคือเขาแทบจะไม่มีพื้นที่ให้อยู่ครับเอาอย่างนี้แล้วกัน เนี่ยครับ
ขอโทษนะครับที่อยู่นิ่งๆ
อันนี้ติดคอเย็นไปเรียบร้อยแล้วก็มาต่อระบบไฟหน่อยครับนิดหน่อยครับ อันนี้กำลัง เติมยาเพิ่มนะครับอันนี้เป็นมิสเตอร์สลิมนะครับเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนกับตัวคอเย็น
เยี่ยมเลย
ที่เป
เย็นสบายเล็ย
นอะไหล่ได้ครับ
ยอดดีกว่าตะกี้เยอะเลย
ใช้ได้ครับเรียบร้อยครับเย็นดีครับผม อันนี้คืองานแก้ปัญหาครับผม คลิปนี้ก็มาดูงานซ่อมรั่วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเติมยาไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ไม่ได้เติมกับผมนะครับเติมกับช่างอื่นครับ เติมได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ไม่เย็นเหมือนเดิมครับ ก็ ไม่น่าใช่นะครับ <laughs> น้ำยาแอร์เป็นระบบปิดครับไม่รั่วไม่ซึมนี่ก็ แทบไม่ต้องเติมนะครับ ถ้าลักษณะนี้เติมเดือนเดียวไม่เย็นนี่ต้องหารั่วก่อนครับ ก็เนี่ยครับกำลังไล่เช็คอยู่ครับ เช็คหารอยรั่วก่อนเลยครับไม่ได้มาถึงเสียบเกจเติมยาเนี่ยโอ้โห <laughs> ง่ายครับแต่ไม่หายครับไม่ใช่ครับนี่เจอแล้วครับชี้เลยครับแหมเสียดายตากล้องตัวเล็กไปนิดนึงครับ เลยมองไม่เห็นครับนี่ครับรั่วที่วาล์วใหญ่ครับ เห็นเลยครับอัสไลล่านี่ชัดเจนเลยครับ เป็นไงครับ นี่เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยครับไม่รู้เช็ดทำไม <laughs> เดี๋ยวต้องทำใหม่อยู่ดี <laughs> ต้องรื้ออยู่ดี มุมกล้องแปลกๆนิดนึงครับ เพราะตากล้องตัวเล็กครับอยู่ข้างล่างครับลูกชายครับมาช่วยถ่ายครับไปทำงานช่วงสงกรานต์พอดีครับผมก่อนสงกรานต์ ก็วิธีแก้ก็ถ้ารั่วตัวนี้มันเป็นวาล์วแบบ flare นะครับก็สามารถที่จะตัดแล้วก็เปลี่ยนวาล์วเลย ดีกว่าครับผม ตัดเลยครับตัดแล้วก็เปลี่ยน flare ใหม่เลยครับเปลี่ยนวาล์วใหม่เลยจบปัญหาในขั้นตอนเดียวครับอย่าไปขันกวดครับบางทีมันคือทองแดงมันแข็งแล้วเนี่ยเราไปกวดอยู่แป๊บเดียวไม่เอาครับทำปัญหานี่แก้คือแก้ทีเดียวเลยจบเลยนี่ตัดเลยครับตัดออกเลยครับ ตัดออกเลยครับเปลี่ยนเลยครับ นี่ครับทำอย่างนี้ตัดออกเลยไหมนี่แล้วถอดด้วยทิ้งเนี่ยเป็นไงโอ้โหเปลี่ยนเลยนี่ ตัดแล้วเป็นไงต้อง reamer เป็นไงเคาะด้วยเป็นไงเห็นไหมนี่ชุดบานครับ ส่งมาลูกดีมากช่วยกัน <laughs> สองคน พอดีได้ลูกค้าแถวบ้านครับอยู่ใกล้ๆนะครับผม ในชุดบานลูกเบี้ยวครับผมนี่เป็นไงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ บานใหม่ครับสบายใจกว่าครับผม จบครับบางทีไม่ใช่โอ้โหน้ำยาขาดเติมยาอย่างเดียวหาจุดรั่วก่อนครับ มันต้องมีรั่วซึมแน่ๆเช็คก่อนครับเช็คงานไปดึงวาล์วมาดูโอเคสวยงามเรียบร้อยครับเข้าวาล์วครับ เป็นไงครับ ดีมากลูกถ่ายไปลูกโอ้โหทำคนเดียวเลยไอ้นี่ถ่ายอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับ ฝากน้องๆนะครับเวลาขันวาล์วนะครับ ประแจจับตัวหนึ่งดีกว่าครับจะได้แน่นนะครับเพราะบางทีแอร์เขาเก่า หรือแอร์ใหม่ก็แล้วแต่นะครับใช้ประแจตัวเดียวเนี่ยเราขันดึงเข้าไปเนี่ยบุ๊บเข้าไปเลย นี่จับสองตัวครับแล้วก็กวดเอาตึงมือนะครับอย่าแน่นโอ้โหบางคนแน่นมากเลยโอ้โหไม่รู้เอาแรงมาจากไหน นี่เรียบร้อยครับภาพไปเร็วนิดนึงนะครับ เนี่ยเช็คทำเสร็จแล้วเช็คหน่อยครับเช็ครอยรั่วหาเป็นไง มีไหมมีออกมาอีกไหมไม่มีครับเรียบร้อย สวยงามครับเนี่ยใส่แว่นเพื่อตรวจธรรมดาครับ <laughs> ตามอายุไม่เป็นไรครับ <laughs> เป็นไงครับเรียบร้อย สวยงามหาหน้ามองเป็นไงมุมกล้อง มุมกล้องนี่สั่นเหลือเกินไม่ถูกใจเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับให้อภัยครับลูกชายช่วยถ่ายครับ เรียบร้อยสไลด์เอาสไลด์ตรวจรั่วไม่มี เป็นไงไม่มีน้ำยาหรือไม่มีรั่วอ๋อไม่มีรั่วโอเค เรียบร้อยมองจังเลยอ้าวเรียบร้อยเก็บงานครับ ทำเสร็จแล้วเก็บงานเรียบร้อยครับผม สบายใจไทยแลนด์ครับอย่างนี้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเติมยาก็ ใช้งานได้สบายครับไม่ต้องซื้อใหม่ครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี อะไรพอซ่อมได้ซ่อมครับ นะครับ ดีกว่าครับผม ก็ ฝากให้ ลูกค้านะครับดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันว่าบางอย่างนะครับพอซ่อมได้ดีกว่าครับเสียสตางค์น้อยนี่ก็ค่าซ่อมก็ไม่กี่สตางค์ครับพันกว่าบาทประมาณนี้แล้วกัน น้องๆช่างแอร์เหมือนกันครับไม่ใช่ไปถึงน้ำยาขาดเติมอย่างเดียว เช็คให้ลูกค้าก่อนครับมีตรงไหนรั่วซึมไหม ถ้ามีรั่วซึมก็แจ้งซ่อมไปเลยครับจะได้จบไปในขั้นตอนเดียวนะครับก็คิดว่าคลิปนี้คงจะ มีประโยชน์บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับกด Subscribe นิดนึง นะครับช่วงนี้ก็กระตุ้นให้หน่อย <laughs> เทศกาลสงกรานต์พอดี ก็ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ